ชื่ออะไร เมื่อกี้น่ากลัวมากบ้าเอ้ย
ดูเหมือนน้ำตกนี่จะไหลลงมาจากเพดานถ้ำ บางครั้งก็อาจมีเศษขยะไหลลงมา แล้วร่วงลงไปสู่หุบเหวลึกด้านล่าง พอมองดูวัฏจักรของขยะไร้ค่าพวกนี้แล้ว มันทำให้คุณรู้สึกมุ่งมั่น
มันจะไปทางนี้ต่อนะคะ ลุยน้ำเลยนะน้ำขยะเหม็นๆ
คุณวางมือลงบนจักรยานที่ขึ้นสนิม แตรของมันส่งเสียงอย่างสิ้นหวัง
โอ้ย นี่อะไรอ่ะ
คอมพิวเตอร์พังๆ ข้างในว่างเปล่า
แล้วเนี่ย
มันคือถังน้ำแข็ง ไม่มียี่ห้อ ไม่มีร่องรอยการสึกหรอ ข้างในมีอาหารแห้งอยู่สองอัน หยิบไปอันนึงไหม หยิบ ไม่หยิบ คุณถือของเยอะเกินไป มันคือกล่องดีวีดี Anime รอยขีดข่วนทำให้มองไม่เห็นสันปก ดูเหมือนจะเป็นหุ่นฝึกซ้อมธรรมดา จะทำลายมันหรือไม่ ใช่ ไม่ คุณจ้องตาของมันอยู่ครู่หนึ่ง
ว้าย ย่าฮ่าฮ่าฮ่ากลัวจนไม่กล้าสู้กับฉันเลยอย่างงั้นเหรอฮะ ฉันเป็นวิญญาณที่สิงอยู่ในหุ่นนี่ พี่น้องของฉันเคยอยู่ในนี้เหมือนกัน จนกระทั่งเธอผ่านมา ตอนนี้เธอคุยกับพวกเขา พวกเขาคิดว่าจะได้พบกับบทสนทนาที่ดี แต่สิ่งที่เธอพูดมามันช่างน่าขยะแขยง น่าตกใจจนไม่อยากจะเชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้พูดอะไรเลย คำพูดพวกนั้นมันทำให้พวกเขาผวาจนหนีออกจากหุ่น เจ้ามนุษย์ ฉันจะหลอกหลอนแกจนวิญญาณหลุดออกจากร่างไปเลย
หุ่นฝึกบ้าคลั่งเข้ามาขวางคุณไว้
แจ็ค
หุ่นฝึกบ้าคลั่งโจมตีสามสิบป้องกัน ใช่ เพราะว่าเขาเป็นผี การโจมตีกายภาพจึงไม่ได้ผล
โอ้ย เจ้าโง่ ดู แกเล่นการโจมตีเวทของแกไปที่ไหนกันฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกน่ะ ลืมที่ฉันพูดเรื่องเวทมนต์ไปซะนะไฟ
หุ่นฝึกบ้าคลั่งดูลนลาน
เนอร์เวสเหรอ มา
เหมือนมันจะไม่ได้อยากสนทนาสักเท่าไหร่ ไม่มีใครมีความสุขกับสิ่งนี้หรอก
ฉันจะล้มแก แล้วเอาวิญญาณของแกมา นะโอ้โอ้โอ้
หุ่นฝึกบ้าคลั่งทำให้นุ่นลอยไปทั่วกล่องคำพูด
เจ้าโง่ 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 เอาแล้วมาด่าเราทำไมล่ะ เฮ้ยพวกแก เจ้าหุ่น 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 บอกแล้วไงว่าอย่ายิงมาที่ฉันนะ ได้ พวกแกมันล้มเหลว ฉันไล่ออก ฉันจะเอาตัวอื่นมาแทนพวกแกให้หมด <laughs> ตอนนี้ล่ะที่แกจะได้เห็นพลังที่แท้จริงของฉัน การพึ่งพาคนอื่นมันไม่ใช่ขยะ
หุ่นเครื่องจักรถูกเติมเข้ามาเต็มห้อง
ดัมมี่บอท missile เวทมนต์
ปะเป็นไปไม่ได้ พวกนี้มันกากกว่าพวกที่แล้วอีกนะเนี่ย
ใครสน ใครสน ใครจะไปสนกันเล่า ฉันไม่ต้องการเพื่อน ฉันมีมีด อ้า ฉันไม่มีแล้ว แต่นั่นไม่สำคัญหรอก แกทำร้ายฉันไม่ได้ ฉันก็ทำร้ายแกไม่ได้ แกกับฉันก็ต้องติดแงกอยู่ในการต่อสู้นี้ ตลอดกาล ตลอดไป <laughs> นนี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย เออฝนกรดเหรอโอ้ช่างมัน ฉันไม่อยู่แล้ว
ขอโทษ ฉันมากวนเธอหรือเปล่า พอฉันเข้ามาเพื่อนเธอก็หายไปทันทีเลย โอ้ไม่นะ พวกเธอดูเหมือนกำลังสนุกกันอยู่ โอ้ไม่ ฉันแค่อยากจะทักทาย โอ้ไม่นะ งั้นฉันกลับบ้านก่อนนะ เออ อืม มาเยี่ยมได้เสมอนะ ถ้าเธอต้องการ ไม่ได้จะกดดันนะ ฉันเข้าใจ ถ้าเธอไม่ว่าง ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง แค่คิดซะว่าฉันเสนอเฉยๆ
ขอบคุณนะคะ
นี่ บ้านฉันอยู่ข้างบนนี่เอง ถ้าเธอเกิดอยากจะมานะนะ หรือบางที เธอก็อาจจะไม่ โอ้ เธอมาจริงๆด้วย ขอโทษนะ ฉันคิดไม่ถึงจริงๆ อาจจะไม่เหมือน แต่ทำตัวเหมือนอยู่ที่บ้านได้เลยนะ โอ้ นั่นทีวีฉันเอง มีรายการที่ฉันชอบดูอยู่
น่ารักจัง
โอ้ เธอหิวเหรอ เดี๋ยวฉันไปเอาอะไรมาให้เธอกินนะ นี่คือแซนด์วิชทิป อยากลองไหม คุณพยายามจะกัดลงบนแซนด์วิชทิป แต่คุณกลับกัดผ่านมันไป โอ้ ช่างมันเถอะ พอกินข้าวเสร็จ ฉันชอบนอนลงกับพื้นแบบนี้ รู้สึกเหมือนกองขยะดีนะ มันเป็นธรรมเนียมของบ้านฉันนะ เธออยากจะลองมานอนด้วยกันไหม โอเค ทำตามฉันนะ เอาล่ะ เธอจะนอนลงกับพื้น ทำร่างกายให้นิ่ง แล้วก็ถ้าอยากจะลุกขึ้นมา เธอค่อยขยับตัว ใช่ แบบนั้นล่ะ ขอบคุณ
อะไรอ่ะ
เออคือ ฉันกำลังทำงานน่ะ หมายถึง ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มหอยทากตระกูลบรูค ใช่ ฉันทำอยู่คนเดียวนั่นแหละ ปกติที่นี่จะเต็มไปด้วยผู้คน แต่วันหนึ่งลูกค้ารายใหญ่ของเราก็หายตัวไป เหลือแค่คนผมดกคนหนึ่งที่มาเดือนละครั้งนะนะ ความเจ็บปวด การทำร้ายและความหวาดกลัวเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ พวกเราจึงยอมแพ้ให้กับมนุษย์ จอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ทั้งเจ็ดใช้เวทมนต์ผนึกพวกเราไว้ใต้พิภพแห่งนี้ ทุกสิ่งสามารถทะลุผ่านเข้ามาในผนึกได้ แต่จะมีเพียงผู้ที่มีวิญญาณแข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะออกไปได้ มีเพียงหนทางเดียวที่ทำลายเวทมนต์นี้ได้ ถ้าเกิดว่ามีพลังที่ยิ่งใหญ่เทียบเท่ากับวิญญาณมนุษย์ทั้งเจ็ดโจมตีไปที่บาเรีย มันจะพังทลายลง
อืม
แต่สถานที่ที่ถูกสาปแห่งนี้ไม่มีทางเข้า ไม่มีทางออก มันไม่มีทางเลยที่จะมีมนุษย์หลงเข้ามาอย่างที่นี่ พวกเราคงจะติดอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล ไร้ซึ่งแสงจากเทียนหรือเวทมนต์คอยนำทางไปยังบ้านของพวกเขา พวก monster มักจะใช้คริสตัลในการนำทาง
อืมจำจุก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  มืดมาก ด้านหลังเธอน่ะ
วิญญาณของมนุษย์ทั้งเจ็ดด้วยพลังอำนาจของวิญญาณมนุษย์ทั้งเจ็ดดวง ราชาของพวกเรา ราชาแอสกอร์ดรีมเมอร์จะกลายเป็นพระเจ้า ด้วยพลังนั่น ท่านแอสกอร์จะทำลาย barrier นั่นได้ในที่สุด เขาจะยึดแผ่นดินด้านบนกลับมาจากพวกมนุษย์ และมอบความทุกข์และความเจ็บปวดทรมานที่เราได้รับกลับไปให้พวกมัน เจ้ามนุษย์เข้าใจหรือเปล่าล่ะ วันนี้เป็นโอกาสเดียวของเจ้าแล้ว ที่จะได้ไถ่โทษ ยอมแพ้ แล้วเอาวิญญาณของเจ้ามา หรือจะให้ข้าฉีกเอามันออกมาจากศพเจ้า
อันไดฉันจะช่วยคุณสู้เอง โย่เธอทำได้ อันไดอยู่ตรงหน้าของเธอ เธอได้ชมการต่อสู้จากที่นั่งแถวหน้า เดี๋ยวนะ แล้วเธอสู้อยู่กับใครล่ะ เฮ้ย เธอคงจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกคนที่บ้านฉันหรอกใช่ไหม อ่ะ เอายังไงก็ขอบคุณ ขอบคุณนะ น้อง สงสาร โอ้อันนี้ไม่ทางไปต่อ โอ้
คุณได้ยินเสียงสนทนาบางอย่าง
เออถ้าฉันบอกเธอว่าฉันขอพรอะไรไป เธอต้องสัญญาว่าจะไม่หัวเราะฉันนะ ได้ ฉันจะไม่หัวเราะเธอแน่นอน วันหนึ่ง ฉันอยากจะปีนภูเขาลูกนี้ ภูเขาที่ขังพวกเราทั้งหมดเอาไว้ อยากยืนอยู่ภายใต้ท้องฟ้า มองไปรอบๆโลกใบนี้ นั่นคือความปรารถนาของฉันล่ะ
คุณได้ยินเสียงหัวเราะ
เฮ้ย เธอเพิ่งบอกไปไม่ใช่เหรอว่าจะไม่หัวเราะเยาะฉันน่ะ โทษที มันตลกมากเลย เพราะนั่นก็เป็นความปรารถนาของฉันเหมือนกัน โอ้โย โย ฉันรู้ว่าฉันไม่ควรที่จะอยู่ที่นี่ แต่ฉันมีอะไรบางอย่างอยากจะบอกเธอ ให้ตาย ฉันไม่เคยพูดกับใครเรื่องนี้มาก่อนเลย อืม โย เธอคือมนุษย์ใช่ไหม <laughs> จริงๆ ฉันรู้อยู่แล้ว ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ฉันหมายถึงอันไดบอกฉันว่าอยู่ห่างๆเจ้ามนุษย์นั่น แล้วมันเหมือน เออฉันคิดว่านั่นทำให้เราดูเป็นศัตรูกันหรือว่าอะไรสักอย่าง แต่ฉันรู้สึกไม่ค่อยชอบความคิดนั้นเลยอะ <laughs> โย่พูดอะไรแย่ๆหน่อยสิ ฉันจะได้เกลียดเธอไง นะ โย่อะไร งั้น ฉันคงต้องพูดเองสินะ แต่ว่ามันไม่มีอะไรเลย โย่ฉัน ฉันเกลียดความกล้าของเธอ ให้ตายสิ ฉันนี่มันโง่ชะมัด ฉันคิดว่าฉันควรกลับบ้านได้แล้วอ้า อ้าอ้าโย่เดี๋ยว ช่วยด้วย ฉันพลาด ขึ้นมา โย่ พวก ถ้าเธอจะทำร้ายเพื่อนของฉัน ก่อนอื่นเลย เธอจะต้องผ่านฉันไปก่อน เอ้า อันดานี่คือไปอย่างนั้นเลยนะ เธอไปแล้ว โย่ เธอช่วยฉันไว้ เดาว่าการได้เป็นศัตรูกันก็เป็นความคิดที่ดีนะ <laughs> แต่พวกเราเป็นเพื่อนกันอย่างแน่นอน ให้ตาย ฉันควรจะกลับบ้านได้แล้ว ฉันพนันได้เลยว่าที่บ้านจะต้องเป็นห่วงฉันแย่แล้ว เจอกันเพื่อน นึกว่าจะตายซะแล้วนะคะนี่อะไรเนี่ย โอ้
วิญญาณ วิญญาณมนุษย์ทั้งเจ็ดดวง จะทำให้ราชาแอสกอร์กลายเป็นพระเจ้าหกดวง นั่นคือทั้งหมดที่เรามีในตอนนี้ เข้าใจหรือเปล่า เจ้าคือลำดับที่เจ็ดวิญญาณดวงสุดท้าย ที่จะทำให้โลกใบนี้เปลี่ยนไป ก่อนอื่นสำหรับผู้ที่มาได้ไกลขนาดนี้ตามธรรมเนียมแล้วข้าจะต้องเล่าเรื่องราวโศกนาฏกรรมของพวกเราให้เจ้าฟัง ทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้น เมื่อนานมาแล้ว ไม่ เจ้ารู้อะไรไหม ช่างหัวมันสิ ทำไมข้าจะต้องเล่าด้วย ในเมื่อเจ้ากำลังจะตายนะเนี่ย เจ้า เจ้ากำลังยืนอยู่บนเส้นทางแห่งความหวังและความฝันของทุกคน ในหนังสือประวัติศาสตร์ของเอลฟี่ทำให้ข้าคิดเสมอว่ามนุษย์น่ะเจ๋งด้วยหุ่นยนต์ยักษ์กับอัศวินบุปผา แต่เจ้า เจ้าเป็นคนขี้ขลาด เจ้าเอาแต่หลบอยู่หลังของเด็กคนนั้น และหนีไปอีกครั้ง และอย่าลืมทำตัวเป็นแม่พระที่แสนดีเจ้าน้ำตาด้วยล่ะ โอ้ฉันกำลังทำเรื่องที่แตกต่างโดยการกอดคนแปลกหน้าไปทั่ว เจ้ารู้ไหมอะไรที่มีประโยชน์มากกว่านั้นสำหรับทุกคน การตายของเจ้าไงล่ะ ใช่แล้วเจ้ามนุษย์ การที่เจ้ามีชีวิตอยู่ถือเป็นอาชญากรรม ชีวิตของเจ้าขวางอิสรภาพของเราอยู่ ตอนนี้ข้ารู้สึกได้ถึงหัวใจของทุกคนที่กำลังเต้นไปพร้อมๆกัน พวกเรารอคอยช่วงเวลานี้มาทั้งชีวิต แต่พวกเราไม่ได้รู้สึกกังวลใจเลยสักนิด เมื่อพวกเราทั้งหมดเอาหัวใจมารวมกัน พวกเราจะไม่มีวันแพ้ ตอนนี้ล่ะ เจ้ามนุษย์มาจบเรื่องนี้กันที่นี่ เดี๋ยวนี้ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นถึงความมุ่งมั่นของเหล่ามอนสเตอร์ ก้าวเข้ามาเมื่อเจ้าพร้อม <laughs> นั่นแหละ ถ้าเช่นนั้น ไม่จำเป็นต้องหนีอีกต่อไปแล้ว ข้ามาแล้ว เตรียมรับมือ
อันไดโจมตี คุณบอกว่าการโจมตีของอันไดนั้นหลบง่ายมากๆ หอกเพิ่มความเร็วขึ้นไปอีก
ตราบใดที่เธอยังเป็นสีเขียว เธอจะหนีไปไหนไม่ได้ จนกว่าเธอจะเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับอันตราย เธอคงรู้สึกว่าไม่อยากเห็นหน้าฉันอีกแม้สักวินาทีเดียวสินะ
กลิ่นเหมือนซูชิ
หัวใจเราเป็น ถ้าเราเลือกที่จะแปลไปล่ะ
ไม่เลวนี่ แล้วอย่างนี้เราเป็นไง
อ่า
อันไดพลิกหอกของเธออย่างกระวนกระวาย
หลายปีที่พวกเราวาดฝันว่าจะได้พบกับความสุขในตอนจบ
อืมโห
อันไดเคลื่อนไหวอย่างลุกลี้ลุกลน
พูดถึง rhythm game เนี่ยชาติที่สุดแล้ว ที่สุดแล้ว เดี๋ยวรอดูปึ๊บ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 น่า
อันไดซูเพล็กก้อนหินยักษ์ก้อนหนึ่ง เพราะว่าเธอทำได้เฉยๆ
ฉันจะไม่ยอมให้เธอแย่งมันไปจากพวกเรา การ warm up จบลงเพียงเท่านี้
อ้าวขอโทษ อะไรเนี่ย
อันไดปาดนิ้วไปรอบๆคอของเธอ
โห
ความเมตตาเหรอ ฮะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจะไว้ชีวิตฉัน แต่ถ้าหากฉันไว้ชีวิตเธอ ไม่เคยมีมนุษย์คนไหนที่เคยทำได้มาก่อน แอสกอร์
อันไดเผยรอยยิ้มที่ดูชั่วร้ายออกมา อันไดคิดถึงเพื่อนๆของเธอ และใช้กำปั้นทุบไปยังพื้นดิน อันไดลุกขึ้นยืนด้วยท่าที่น่าเกรงขาม
การอยู่นิ่งๆเป็นสิ่งที่ดีรู้ไหม เลิกหนีได้ละ
หลบหนี
หนีหนีหนีอ๋อเพิ่งรู้ว่าหนีได้โถเอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว เก่งเก่ง
เฮ้ย เป็นไงบ้าง ฉันเพิ่งจะนึกขึ้นได้ เธอ ฉันแล้วก็อันได พวกเราทั้งหมดควรหาเวลาไปเที่ยวกันบ้างนะ หลังจากที่เธอไปเที่ยวกับฉันแล้ว ก็ไปหาอันไดที่บ้านของเธอกัน ฉันคิดว่าพวกเราจะต้องเป็นเพื่อน love กันได้อย่างแน่นอนเลย
โอเปร่าโอเปร่าอ้าอ้าอ้า
เกราะมันร้อนชะมัด แต่ว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ที่นี่ไม่ได้
อ้าว
เธอดูขาดน้ำ
โอ้มันร้อน นี่ไงตู้กดน้ำ
มันคือตู้กดน้ำ กดน้ำไปหนึ่งแก้วไหม คุณหยิบน้ำมาหนึ่งแก้ว ให้น้ำกับอันไดหรือไม่ ใช่ น้ำร้อนจนระเหยหายไป แก้วก็เช่นกัน
ตอนนี้เราอยู่ทางเข้าห้องแลบในฮอตแลนด์แล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้เราเอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะคะทุกคนก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ไอช่าด้วยนะคะ กิ้งกิ้งสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เย้แอปพลิเคชัน Aisha Plus ที่ไอช่าจะส่งความสุขไปให้ทุกคนทุกที่ทุกเวลาที่คุณต้องการ เปิดให้ดาวน์โหลดได้แล้วทั้งใน Android และ ios นอกจากนั้นก็ยังมีสติกเกอร์ไอช่าน่ารักแบบสมมาตร สามารถซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Store ใช้แล้วเหมือนมีไอช่าอยู่ด้วยในทุกแชทเฮ้ มาแผ่ขยายอาณาจักรกุปป้าไปด้วยกันนะคะ